นางรัชนีเวียงคำ ตำแหน่งผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ผู้นำอช ตำบลนาพูน ดำรงตำแหน่งผู้นำอช มาเป็นระยะเวลา หก ปี ผ่านการประเมินผู้นำมาตรฐานมชช ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การปฏิบัติและมีส่วนร่วมขับเคลื่อนการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงในสามด้านอย่างเป็นรูปธรรม ได้ประกอบอาชีพด้านการเกษตร โดยการปลูกส้มเขียวหวาน ปลูกมะนาว เลี้ยงไก่พื้นเมือง และเลี้ยงปลา ได้ดำเนินการปฏิบัติบทบาทตามภารกิจหลักของมชช สิบ ประการ สำรวจข้อมูลจปฐ กชช สองค จัดทำและขับเคลื่อนแผนชุมชน ขับเคลื่อนศูนย์เรียนรู้ชุมชน โดยการส่งเสริมการดำเนินงานโคกหนองนาโมเดล ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเข้าร่วมโครงการด้วยตนเอง การขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับคนในชุมชน การเข้าร่วมการแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชน ส่งเสริมอาชีพให้กับคนในชุมชน โดยชักชวนมาทำจักสานและการด้นผ้าด้วยมือ การส่งเสริมทุนชุมชน โดยการออมเงินของกองทุนหมู่บ้าน กองทุนเงินล้าน การส่งเสริมวิถีประชาธิปไตยในชุมชน การให้การเรียนรู้อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยชักชวนให้คนในชุมชน ร่วมกันปลูกต้นไม้ในช่วงวันสำคัญต่างๆ การแก้ไขปัญหาความยากจนในชุมชนและในตำบลนาพูน ความภาคภูมิใจของนางรัชนีเวียงคำ คือได้ร่วมมือกับหน่วยงานพัฒนาชุมชน เพื่อจะพัฒนาหมู่บ้านและตำบล พัฒนาด้านการส่งเสริมอาชีพให้กับคนในชุมชนให้มีรายได้เพิ่ม งานอาสาพัฒนาชุมชน เป็นงานที่แสดงถึงความเสียสละ ความสุขสบายหรือประโยชน์ส่วนตน เพื่อประโยชน์ส่วนรวม ที่พึงจะเกิดขึ้นในการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสภาพความเป็นอยู่และการดำรงชีวิตของประชาชน ในหมู่บ้านและตำบลนาพูน อำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่